อาจพูดได้ว่าการเกษตรแบบยั่งยืนและออร์แกนิกเป็นรูปแบบการเกษตรที่ทำได้ยากที่สุด เรามองว่าฟาร์มเป็นระบบที่มีชีวิต ดังนั้นทุกอย่างที่เราทำในฟาร์มจึงมีความสำคัญ เป้าหมายของเราคือการปลูกพืชที่แข็งแรง อุดมด้วยสารอาหาร และมอบสารอาหารจำเป็นกลับสู่พื้นดิน ฟาร์มของแอมเวย์มีการทำระบบการเกษตรที่ปราศจากยาฆ่าแมลง ยากำจัดวัชพืช หรือสารเคมีสังเคราะห์ทุกชนิด แต่ที่พิเศษยิ่งกว่านั้นคือองค์รวมของฟาร์มทั้งหมด เราพยายามปรับปรุงดิน เพิ่มความสมบูรณ์ และมอบสารอาหารกลับคืนสู่พื้นดินอยู่ตลอด ส่วนผสมบางอย่างของผลิตภัณฑ์เรามีต้นกำเนิดจากพืช และพืชแต่ละชนิดก็มีความต้องการแตกต่างกันไป ซึ่งนั่นจะเป็นตัวกำหนดสถานที่สำหรับเพาะปลูก เรามีฟาร์มอยู่ในบราซิล เอลเพตาคาลเดเม็กซิโก และฟาร์มอีก2แห่งในรัฐวอชิงตัน นอกจากนี้เรายังทำงานร่วมกับฟาร์มพันธมิตร ซึ่งยึดมั่นเรื่องความยั่งยืนเช่นเดียวกัน ผ่านมาตรฐานโปรแกรม NutriCert ฟาร์มเหล่านี้ตั้งอยู่ในหลายพื้นที่ ซึ่งแตกต่างกันไปตามแต่สภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศ ช่วยให้สามารถปลูกพืชที่ดีที่สุดสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรา ตลอดช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เรามุ่งมั่นที่จะทำการเกษตรแบบปฏิรูปให้มากขึ้น เราพยายามบำรุงดินอย่างสม่ำเสมอ ฟาร์มของเราจึงเป็นมากกว่าฟาร์มออร์แกนิก เพราะมั่นใจได้ว่าคุณภาพของดินจะดีขึ้นทุกๆปี เราติดตามทุกขั้นตอนการผลิต ทุกอย่างที่เราทำในฟาร์มสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ ตั้งแต่การเพาะปลูกไปจนถึงการเก็บเกี่ยว ตลอดจนการส่งไปยังขั้นตอนสุดท้าย ฉันคิดว่าการทำฟาร์มเปิดโอกาสให้ฉันได้ปลูกพืช และผสานเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ฉันคิดว่าการเกษตรแบบปฏิรูปช่วยให้เราได้คิดผ่านมุมมองที่แตกต่าง เราต้องการแสดงให้เห็นว่าเรามีปลายทางที่ดียิ่งกว่าจุดเริ่มต้น เรากำลังสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับคนรุ่นหลัง